ชมพู่ อารยากับชุดฉลองวันเกิดอายุครบ สามสิบเก้า ปี ยังคงคอนเซ็ปต์แม่ก็คือแม่ เป็นซุปตาร์สาวมากความสามารถไม่ว่าจะเรื่องไหนๆสำหรับชมพู่ อารยา เอ ฮาร์เก็ต แฟชั่นไอคอนและคุณแม่ลูกสอง ที่เพียบพร้อมไปด้วยทุกสิ่งไม่ว่าจะทั้งหน้าที่การงานฐานะและความสมบูรณ์แบบของครอบครัว เรียกว่าเธอนั้นมาไกลมากจริงๆ ล่าสุดวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ซึ่งเป็นวันเกิดอายุครบ สามสิบเก้า ปีของสาวชมพู่ เธอนั้นก็ได้เปลี่ยนลุคมาเป็นสาวผมสั้นในชุดราตรีสีขาวลายจุดฟูฟ่องมากๆ แต่งตัวถ่ายรูปในมุมบ้านหลังใหม่พร้อมกับโพสต์ลงอินสตาแกรมให้ทุกคนได้ชมกัน โดยมีข้อความสั้นๆว่า สามสิบเก้า
อุ้ย pop up แปลว่าอะไรอ่ะ
นี่ในดูซิในนี้มีอะไรอย่าอย่าทำลายนะอย่าทำลายนะนี่ในนี้มีอะไรบ้านนี้มีอะไร บ้านนี้มีอะไรนี่โรงรถ
บ้านนี้โอมาโตอีอีไอ
E I O เหรอ E I E I O นี่นะ แกงกูอ่ะ